ในวิดีโอนี้ผมจะแสดงวิธีการ install โปรแกรม Web Server WAMP ในระบบ Windows WAMP เป็นคำย่อของ Windows Apache MySQL และ PHP โปรแกรมฟรีตัวนี้สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ wampserver.com/en อย่างแรกที่ต้องทำก็คือไปดาวน์โหลดมันมาไว้ในเครื่องก่อน คุณก็ไปที่หมวดดาวน์โหลดในเว็บไซต์ ซึ่งผมได้ดาวน์โหลดมันมาไว้แล้ว เรามาเริ่ม install กันเลยครับ คุณก็ดับเบิลคลิกที่ตัว installer ของ WAMP แล้วก็คลิก yes เพื่อ install มัน คลิก next มันก็จะมีหน้า license ขึ้นมา ถ้าคุณยอมทำตามข้อตกลง คุณก็คลิก I accept the agreement แล้วก็คลิก next โดย default แล้ว WAMP จะ install ไว้ใน C:\WAMP ถ้าคุณอยากจะเอาไว้ที่อื่นก็คลิก browse หรือพิมพ์ที่อยู่ไปในนี้ แต่ผมจะใช้ตาม default นี้แหละครับ แล้วก็คลิก next คุณสามารถสร้างไอคอนเพื่อให้เปิดโปรแกรมเว็บเซิร์ฟเวอร์ของ WAMP ได้ง่ายขึ้น ผมก็เลือกตรงนี้เพื่อสร้างไอคอน แล้วคลิก next ก่อนจะ install WAMP มันก็มีตัวหนังสือขึ้นมาบอกว่ามันจะทำอะไรบ้าง ผมก็ไม่มีข้อโต้แย้งอะไร ผมก็คลิก install แล้วคลิก yes เพื่อ install WAMP server เป็นหน้า home ถ้าคุณมีข้อมูลในการติดตั้ง email server คุณก็ใส่มันตรงนี้ ถ้าไม่มีคุณก็คลิก next ผมคลิก next แล้วคลิก finish เพื่อเปิดโปรแกรม WAMP Server เวอร์ชัน2 จากนั้นก็เปิดโปรแกรมเบราว์เซอร์ของคุณ ตรง location bar คุณก็พิมพ์ localhost แล้วกด enter ตรงคีย์บอร์ด มันก็จะเปิดหน้าแรกของ WAMP ขึ้นมา ซึ่งคุณก็สามารถไปที่หน้า phpMyAdmin ได้จากตรงนี้ ผมก็คลิกที่ phpMyAdmin phpMyAdmin จะช่วยให้คุณสามารถโหลดไฟล์แบบฝึกหัดที่ผมเตรียมไว้ให้ได้ หลังจากที่คุณ install และเปิดใช้งาน WAMP Server แล้ว คุณก็สามารถที่จะ install ตัว Joomla ได้แล้ว